วันนี้ก็อยู่กับปลื้มนะคะ แล้วก็พี่โอนะคะ ทีมหมอเพลินไพร ออร์แกนิกค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ปลื้มเห็นคอนเทนต์ต่างๆในโซเชียลมันมีเยอะเรื่องแบบทั้งวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยเข้าป่ากันเต็มเลย
อือหือ
อ่าก็เหมือนกับว่าการที่เราทำงานในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเหมือนทำให้เกิดความไม่สบายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีกระแสอาบป่าเนี่ยเกิดขึ้น
อือหือ
นะคะปลื้มก็เลยอยากมาให้พี่โอเนี่ยพาเจาะลึกเจาะลึกเรื่องนี้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการอาบป่ามันเป็นมายังไงอ่ะ
อือหือ คือพอพูดถึงป่าใช่ไหมคะเราก็ต้องนึกถึงพื้นที่กว้างๆที่มีต้นไม้สมาคมต้นไม้ที่มันหลากหลายแล้วก็มีระบบนิเวศมีสัตว์ป่าใช่ไหมคะซึ่งจริงแล้วมันก็คือภาพป่าที่ถูกต้องแต่พอมันมาบวกกับคำว่าอาบอ่ามันก็เหมือนคล้ายๆกับการ
อืม ค่ะ อืม
อาบนี่พอพูดถึงเราก็จะนึกถึงการอาบน้ำใช่ไหมคะพอเอาอาบกับป่ามาผสมกันเราก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะเราต้องนุ่งกระโจมอก
ค่ะ ใช่
<laughs> แล้วก็ พาตัวเองไปอยู่ในป่าไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วมันก็ใกล้เคียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องถึงขั้นกระโจมอกก็ได้นะคะ
เออ ค่ะ
ซึ่งอย่างที่หมอเปิ้ลได้บอกว่าเอ๊ะพอเวลาที่เรานั่งอยู่ในออฟฟิศหรือว่าทำงานนานๆเหมือนอย่างที่ ปรากฏการณ์ที่เราคุยกันไปในคลิปก่อนหน้านี้เรื่องอาการออฟฟิศซินโดรมเนาะพลังงานที่มันไม่ไหลเวียนมันเกิดความเครียดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและอารมณ์เนี่ย
อืม
เวลาที่เราพาตัวเองเข้าไปอยู่ในป่าหรืออยู่ในธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่แค่ป่าเนาะแค่อยู่ที่ทะเลหรืออยู่ที่น้ำตกก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีหลักการอะไรเลยอ่ะเราก็รู้สึกสบายแล้วถูกไหมคะ นั่นก็คือเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราทำโดยสัญชาตญาณของเราอ่ะมันก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ เพียงแต่ว่า เพิ่งมายุคหลังๆที่เราเริ่มมีคำว่าอาบป่าเข้ามาเป็นกระแส ใช่ไหมคะเรารู้จักวิธีการที่จะเยียวยาและผ่อนคลายตัวเองมาก่อนหน้านี้เนาะแต่พอมีกระแสของคำว่าอาบป่าขึ้นมาอ่าเริ่มมีรูปแบบการจัดกระบวนการที่เป็นที่
ค่ะ อ่า
เป็นที่ชัดเจนมากขึ้น
ที่ไม่ใช่เข้าไปเที่ยวป่าเฉยๆอ่า
อ่าใช่ ก็จุดเริ่มต้นของคำว่าอาบป่าเนี่ยมันมาจากคนญี่ปุ่นนายแพทย์ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็มันมียุคที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องก่อกอบกู้ก่อร่างสร้างตัวสร้างเมืองขึ้นมาจาก
อืม
หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ย มีความจริงจังและเคร่งเครียดในการที่จะกอบกู้ประเทศมาก จนกระทั่งญี่ปุ่นสามารถมาสู่เป็นประเทศแนวหน้ามีความก้าวหน้าในทุกๆด้านแล้วแต่คนญี่ปุ่นก็ยังไม่ทิ้งความจริงจังในการที่จะทำงานในการที่จะใช้ชีวิต
อืม อืม คือฝังมาในดี
ดี เอ็นเอ
เอ็น เอ แล้ว
ใช่จนมาถึงเจเนอเรชันหลังๆมาคนญี่ปุ่นก็ยังมีความตึงเครียดมากอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงติดอันดับโลกดังนั้นก็มีนายแพทย์โชมะโมริตะเนี่ย
อืม
ที่ถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิก ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีแล้วแหละเพราะว่าคนญี่ปุ่นเชื่อมโยงกับธรรมชาติพวกสารต่างๆหรือแม้กระทั่งความเชื่อทางศาสนาก็เชื่อมโยงกับธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ อืม
มันก็จะแยกส่วนกัน เวลาที่เราเข้าไปอยู่ในธรรมชาติ ก็แยกส่วนกันแต่ว่าพอคุณหมอท่านนี้ค่ะคุณหมอ โชมะโมริตะเนี่ย ก็ เริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วการที่ให้คนเข้าไปสู่ธรรมชาติก็เป็นเครื่องมือในการเยียวยาได้อย่างหนึ่ง
อืม
ก็เริ่มมีการเขียนใบสั่งยานะคะให้ผู้ป่วยที่มีสภาวะความเครียด
โอ
มีโอ้กาสในการฆ่าตัวตายสูงมีสภาวะซึมเศร้าเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในป่า อ่า
โอ้ยแปลกใหม่มากเพราะว่าปกติใบสั่งยาเนี่ยเราจะเขียนไปกับยาถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อให้กินเข้าไป
อืม
แต่นี้คือเขียนใบสั่งให้ไป
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าเป็นยาอย่างหนึ่ง
ใช่ให้ไปทำกิจกรรมที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยตัดไม้อยู่ในแช่เอาตัวแช่น้ำไปอยู่เฉยๆเอาตัวไปสัมผัสต้นไม้
อืม อืม
เหล่านี้ก็คือการเยียวยาที่ดีอย่างหนึ่งอ่า
อืม แปลว่าสิ่งที่ทำให้แพทย์คนคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจที่จะเขียนใบสั่งยาซึ่งซึ่งคนไข้ต้องเชื่อแน่นอนเพราะเป็นหมอสั่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัดสินใจให้คนไข้เนี่ยเข้าไปในป่าแปลว่าในป่าเนี่ยมันต้องมีอะไรดีใช่ไหมคะพี่โอ
ใช่ซึ่งคุณหมอก็ทำการวิจัยมาก่อนหน้านี้แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยคุณหมอจะมีประสบการณ์ในการที่จะเข้าไปอยู่ในป่าอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วค่ะก็เลยมองเห็นจุดตรงนี้ก็เลยทำการทำวิจัยกับผู้ป่วยที่มีลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับก่อนถึงจะสามารถเอ่อ
อืม
เขียนใบสั่งยาแบบนี้ได้
อืม
แล้วก็ ข้ามห้วยไปถึงทางฝั่งตะวันตกด้วยนะคะที่มีสมาคมที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยแล้วก็
ค่ะ
รณรงค์ให้หมอเนี่ยเขียนใบสั่งยาแบบนี้ให้คนไข้ไปอาบป่า
อ๋อ
นั้นเบื้องหลังมันก็จะไม่ใช่แค่ว่าเออการที่เราไปอยู่ในป่าแล้วเราสบายใจดีมันไม่ใช่แค่นั้นมันก็จะมีการวิจัยทำการวิจัยทั้งทางสังคมแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วย
อืม อ๋อน่าสนใจมากเพิ่มอยากรู้ว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพบอะไรในป่าคะที่ที่มันเยียวยาเราได้อะ
อ่า อ่า
อืม
มันก็จะมีเรื่องของสารเคมีนะคะที่อยู่ในธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างตัวเด่นมากถ้าเรา search คำว่าอาบป่าปุ๊บเราจะเจอตัวนี้เลยเป็นตัวที่เราเรียกว่าไฟซ่อนไซ
ไฟต้อนไซ
ใช่ไฟซ่อนไซซึ่งเป็นไฟซ่อนไซเนี่ยมันเกิดอยู่ในคือญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งตะวันตกเนี่ยเขาจะเป็นเมืองหนาว
อ๋อ
แล้วก็จะมีต้นสนป่าสนใช่ไหมคะซึ่งมันเริ่มต้นมาจากการที่ไฟซ่อนไซเนี่ยจากการที่แบบมันมีเชื้อโรคหรือเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปทำร้าย
อ๋อค่ะ
ต้นสน จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นศัตรูของต้นสนต้นเนี้ย
อืม อืม
ต้นสนก็จะต้องผลิตสารเคมีตัวหนึ่งเพื่อที่จะมามายับยั้งไอเชื้อตัวเนี้ยค่ะเพื่อที่จะให้เขามีชีวิตรอด
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วสารตัวนี้เป็นสารพิษ อ่า
เป็นสารพิษสำหรับแบคทีเรีย
สำหรับเชื้อโรคตัวนี้
เชื้อโรคอ่า
อ่าเพื่อที่จะให้เขามีชีวิตรอด
ค่ะ
แล้วการที่เราเข้าไปอยู่ในบริเวณนั้น เราก็จะได้รับ มวลของไอตัวสารเคมีตัวนี้ด้วย ในปริมาณ
แล้วมันเป็นสารพิษไหมคะ
ในปริมาณที่ไม่มาก
อ่า
อ่า พอพอตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นผลดีกับร่างกายของเราเพราะว่ามันจะเข้ามาเสริมภูมิต้านทานของเรา
อ๋อเหมือนกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันของเรา
อ่า ใช
ต่อ่สู้เหมือนกันแต่ว่าในอัตราส่วนที่มันโอเคพอเหมาะ
ใช่ค่ะมันพอเหมาะซึ่งพอสิ่งที่เราเรียกว่าพอมันเข้าสู่ร่างกายแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเรียกว่า K-เซลล์
อ๋อ ค่ะ อ่า
อ่าตัวนี้มันก็จะเข้าไปเสริมภูมิต้านทานของเราแล้วก็สามารถมี ฤทธิ์หรือว่ามีมีความสามารถในการที่จะยับยั้ง
อ
เชื้อโรืคหรือว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มมีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็ง
ม อ่า
อ่าประมาณนั้น
โอ้เริ่มเห็นความจำเป็นแล้วเพราะว่าในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่น่าจะมีต้นไม้ขนาดที่จะปล่อยสารนี้ออกมาได้
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ปื้มสงสัยว่าแล้วมันต้องขนาดไหนเพราะว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าเป็นต้นสนใช่ไหมคะ
อือหือ
แล้วถ้าป่าในเมืองไทยของเรา
อือหือ
หรือว่าป่าที่หย่อมหย่อมแยมแยมไม่ได้มีต้นไม้เยอะอย่างเงี้ยเราสามารถอาบได้ไหม
อ่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง K-cell อย่างเดียวค่ะที่เราได้จากอาบป่าเนาะซึ่งจริงๆแล้วแค่เรื่องของพลังงานอย่างที่อย่างที่หมอปื้มบอกว่าเอ๊ะพอเราอยู่แค่ในห้องใช่ไหมคะแค่ความเหนื่อยล้าแค่ความอ่อนแรงเนี่ยเราก็สามารถไปอยู่ที่ดินไปอยู่ที่ที่มีต้นไม้มีลมมีน้ำตรงนี้ก็ช่วยในการที่จะฟื้นฟูร่างกายเราได้ด้วยอย่างก่อนหน้านี้เราได้เคยคุยกันเรื่องของเอ่อการเดินเท้าเปล่านะคะ grounding เนาะ
ค่ะ อืม อืม
ก็ตรงนี้มันก็ช่วยด้วยแค่การที่เราถอดรองเท้าเดินบนพื้นดินนะคะพื้นดินที่ค่อนข้าง
อืม
มี มีความที่มีความมั่นใจนิดนึงนะคะถ้าอยู่ในเมือง
อ๋อหมายถึงไม่มีเศษตะปูเศษแก้วค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แค่นี้มันก็ทำให้เราเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อเคเซลอย่างที่บอกค่ะมันจะเป็นเรื่องของพลังงานด้วย อ่า
ค่ะที่หมายถึงว่าให้เราเชื่อมโยงกับธรรมชาติเนาะที่เคยบอ่ก
ใช
อ๋อแสดงว่าการไปอาบป่าก็คือเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติ
ใช่การการที่เราผ่อนการที่เราเอ่อคลายประจุที่มันฝังอยู่ในร่างกายของเราด้วยเพราะว่าถ้าเราอยู่แต่กับที่แล้วใส่แต่รองเท้าแล้วก็ยืนอยู่ในตึกเนี่ยค่ะร่างกายเราก็จะมีสะสมประจุบวกไว้เยอะแล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยล้าอ่อนแรงนะคะแล้วก็นานๆไปก็จะทำให้เราป่วยได้การที่เราไปกอดต้นไม้อ่ะไม่ถ้าบางคนไม่รู้สึกไม่สบายใจในการที่จะถอดรองเท้าเดินบนพื้นการที่เราไปสัมผัสไปกอดต้นไม้เราก็จะได้รับพลังแล้วเราก็ถ่ายเทประจุที่มันอยู่ในตัวเราเยอะๆไปได้ด้วย
อืม อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองแล้วที่ได้จากการอาบป่า
ใช
อ่าเพราะว่าประเด็นแรกเป็นเรื่องของสารเคมีที่กระตุ้นภูมิคุ้มกัน
่ ใช่ค่ะ
อันที่สองคือการปล่อยคลายประจุ
พลังงานใช่ใช่
อืม ทีนี้อยากให้แนะนำหน่อยค่ะว่าเลือกยังไง
อืม
อ่าทำยังไงบ้าง
พื้นที่ใช่ไหมคะไม่จำเป็นที่จะต้องลางานเพื่อที่จะไปอาบป่าซึ่งถ้าทำได้
ค่ะ <laughs> เพราะปุ้มเห็นภาพนั้นแล้วนะป่าเลยเขาใหญ่อะไรเงี้ยเออ
อ่า ใช่ ซึ่งถ้าทำได้จะดีมาก
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้คือคือยืนยันค่ะว่าการที่เราพาตัวเองเข้าไปอยู่เพราะว่าป่าเนี่ย ที่เป็นป่าจริงๆเขาจะมีระบบนิเวศ
ค่ะ
แล้วการที่เราไม่สมดุลในร่างกายหลายๆอย่างหลายๆระบบอ่ะมันมีความซับซ้อนมาก
อืม
ค่ะการที่เราเข้าไปอยู่ในระบบนิเวศที่มัน มีความไหลเวียนมีความหลากหลายเนี่ยค่ะร่างกายเราก็จะได้รับ การเยียวยาในเชิงซับซ้อนได้ด้วยมันไม่ใช่แค่เรื่องสารเคมีไม่ใช่แค่เรื่องการผ่อนคลาย
อืม
อะไรพวกนี้ค่ะเรื่องประจุไฟฟ้าอะไรพวกนี้มันมันเข้าไปทำงานกับเราโดยเฉพาะเรื่องของจริงๆแล้วในเรื่องของยีนของ
อืม
ดี เอ็น เอ ด้วยสิ่งเหล่านี้นะคะในในเชิงอะตอม
ค่ะ
อ่า
อืม
มันจะมีคำหนึ่งที่เราพูดบ่อยๆในเชิงพลังงานก็คือการเหนื่อยในระดับไมโทคอนเดรีย อ่าการ
อ๋อไม่ได้เหนื่อยแค่ร่างกายเหนื่อยไปถึงเซลล์เลยเหรอคะ
ใช่ เหนื่อยระดับเซลล์ซึ่งการเหนื่อยระดับเซลล์เนี่ยการเยียวยาทั่วๆไปอาจจะช่วยไม่ได้เพราะว่าเหนื่อยระดับเซลล์มันจะนำไปสู่ภาวะ
อืม อืม
dead inside อ่าและนำไปสู่ภาวะ
อ๋อ
burn out นั้นการที่เราพาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่มีพลังงานเยอะๆพลังงานดีๆในการที่จะเยียวยาเช่นป่าเนี่ย
อ๋อ
มันก็ช่วยฟื้นฟูเราได้เร็วขึ้น อ่าแต่การที่เราอ่ะ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดใช่ไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่ในเมืองล่ะ เราโอ้โหรู้สึกจะหมดความหวังไหม
ใช่มันเหมือนแบบว่าต้องลางานต้องวางแผนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าถ้าทำได้แนะนำค่ะแต่ถ้าทำไม่ได้เราก็มีวิธีการในการที่จะค่อยๆฟื้นฟูเยียวยาเก็บเล็กผสมน้อยไปเช่น ในกรุงเทพหรือในเมืองใหญ่ในเมืองใหญ่หลายๆเมืองเนี่ยเท่าที่เท่าที่โอเดินทางเนี่ยก็จะมีสวนสาธารณะ
อืม
อ่าซึ่งสวนสาธารณะส่วนใหญ่นะคะมีทั้งต้นไม้และมีทั้งน้ำมีพื้นที่สนามหญ้าที่เราสามารถเดินได้ด้วย
อื ม
อ่าโดยเฉพาะในกรุงเทพอะค่ะมีสวนสาธารณะที่มีต้นไม้ใหญ่ เยอะหลายที่หลายจุดนะคะซึ่งตรงเนี้ย
อืม
ก็อยากให้เราจัดสรรเวลาในการที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้การเดินไปเกาะต้นไม้ไม่ใช่สิ่งแปลกแล้วค่ะ
อ่า
เราสามารถทำได้นะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ทุกคนผู้คนรู้สึกเข้าใจแล้วนะคะ ซึ่ง อ่ะการวิธีการที่หนึ่งอย่างที่บอกหมอปื้มไปก็คือการพาตัวเองเข้าไปที่สวนสาธารณะนะคะการ อาบน้ำ เป็นการอาบน้ำที่อ่ะอย่างวันวันไหนที่เราเหนื่อยๆมาเหนื่อยล้ามาจากชีวิตหรือการทำงานหรือหรือการเข้าไปผจญในการจราจรเองก็ตามเนี่ย เราก็พาตัวเองมาอาบน้ำที่มีฝักบัวค่ะแล้วปล่อยให้น้ำมันพาเราไปอันนี้ก็ชำระล้างได้ประมาณนึง
อืม
ถ่ายเทประจุได้ประมาณนึง
อืม
นะคะ ก็ก็ช่วยได้บ้างนะคะแต่อาจจะไม่ได้ในระดับลึกมากนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
การมีกระถางต้นไม้เล็กๆในบ้านในคอนโด
อื
อ่าก็ช่วยได้แต่น้องกระถางต้นไม้เล็กๆก็อาจจะมีพลังงานประมาณหนึ่ง
ม โอเค อันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้สะดวกไปอาบป่าแต่ยังอยากให้ในทุกๆวันเนี่ยได้มีการเชื่อมโยงกับธรรมชาติแล้วก็ปรับตัวแบบนี้
อ่า ใช่ ใช่
ทีนี้ถ้าเราอยากจะใกล้เคียงกับคำว่าอาบป่าขึ้นอีกนิดนึง เราอาบป่าในเมืองได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็อย่างที่โอบอกไปก็คือสวนสาธารณะเนาะเราก็สามารถทำได้นะคะอาจจะเลือกบริเวณที่มัน
อ่า
มีผู้คนจ๊อกแจ๊กจอแจนน้อยๆนิดนึงนะคะอ่า
อ่า อ๋อแต่ถ้าอย่างปื้มไม่ได้อยู่ใกล้สวนสาธารณะเลยพี่โอแต่อยู่ที่บ้านเนี่ยมีต้นไม้แต่ไม่ได้เป็นต้นไม้บิ๊กอะเป็นต้นไม้แบบ
อืม
เอ่ออาจจะเป็นทางสวนครัวด้วย อ่าหรือว่าต้นมะกรูดหรือว่าถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ต้นกระท้อนต้นมะรุมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ
อันเนี้ยพอได้ไหมคะ
ก็เอ่อต้นไม้เขาแต่ละต้นแต่ละชนิดนะคะเขาจะมีศักยภาพในการที่จะ ดูแลหรือเยียวยาเราได้ประมาณหนึ่ง
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่เขาต้นเล็กหน่อยเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินสิบห้าเซนอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเองก็ต้องการพลังงานในการที่จะเติบโตของเขา
ค่ะ
อ่าเขาก็อาจจะแบบว่าเอ่อไม่ได้มีพลังงานมากพอในการที่จะ ช่วยดูแลเราเท่าไหร่
อืม
อ่าเขาอาจจะดูรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกอะไรได้แต่ว่าในการเยียวยาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สามารถมีกำลังมากพอในการที่จะเยียวยาเรา
อ๋อ โอเค
ต้นไม้ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นไปนิดนึงจากเลยสิบห้าเซนขึ้นไป น่าจะเหมาะกว่า
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะแล้วยิ่งต้นไม้ใหญ่และไม่มีบาดแผล
อ่า
ไม่มีโรคนะคะ
อ่า
ยิ่งเป็นยิ่งมีความสามารถในการที่จะฟื้นฟูพลังงานแล้วยิ่งเข้าไปเหมือนโอ้โหเป็นระบบชาร์จเร็วอะไรอย่างนี้
อืมระบบชั้นเร็วเพราะเอ่อเพราะว่าอะไรคะถ้าสมมุติว่ามีแผลแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
อืม ใช่ คือเขาก็ต้องการพลังงานในการที่จะเยียวยาตัวเอง
อ๋อช่วยตัวเองก่อน
ใช่ค่ะใช่
อืมทีเนี้ยพอเห็นภาพรวมแล้วก็วิธีการของการอาบป่าแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราทำบ่อยๆสม่ำเสมอเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับธรรมชาติเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นผลลัพธ์อะไรได้บ้างกับตัวเราอะค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือ เรารู้สึกมีความสุข
อ
ผ่อนคืลายโดยอัตโนมัติเลยค่ะเพราะว่าพอเราเข้าไปอยู่ในป่าปุ๊บเนี่ยคลื่นความถี่ของพลังงานของต้นไม้ของป่าเนี่ยมันมันจะเป็นคลื่นความถี่ที่
ม
มันมีความสุขและพอดีพอดี
อืม
พอเราพอเราเครียดเครียดมาปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปอยู่ปุ๊บ เราขึ้นความถี่สมมติว่าเราอยู่ในช่วงคลื่นเบต้าใช่ไหมคะแล้วช่วงคลื่นในป่ามันเป็นช่วงคลื่นแอลฟาเนี่ย
อืม
พอเราเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้รับการ tuning
อืม
ให้มันอยู่ในช่วงคลื่นที่ผ่อนคลายเราจะรู้สึกผ่อนคลายโดยโดยอัตโนมัติด้วยตัวของเราเองเลยเว้นแต่ว่าเราจะปิด
อืม อ๋อ
ปิดกั้นการรับ <laughs> ฉันขออยู่ในช่วงคลื่นฉันขอคิดงานก่อนแม้แต่อยู่ในป่าฉันก็คิดงาน
ยังไงคุมโปงอย่างเงี้ย
อ่าพอถ้าอยู่ในป่าแต่เรายังคิดถึงงานอยู่ในกรุงเทพปุ๊บเราก็ยังอยู่ในช่วงคลื่นเบต้าเราไม่สามารถ
เออ
tuning กับพลังงานแอลฟาที่อยู่ในในป่าได้
โอเคพอจะเข้าใจแล้วมันเป็นธรรมชาติที่พาเราออกจากคลื่นที่วุ่นวาย่
ใช
ถ้าใครคิดภาพไม่ออกลองคิดภาพ เราเหมือนกันแต่ไปอยู่ในที่ที่รถติดจอแจเสียง
อืม
ปีนปีนปีนแล้วคนข้างๆด่ากันเงี้ยเราจะมีความสุขน้อยลงโดยอัตโนมัติ
อ่า ใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะมีความสุขมากขึ้นโดยอัตโนมัติ
ใช่ อ่าอันนี้คืออย่างแรกก็คือความสุขความผ่อนคลายมาที่มาโดยอัตโนมัติแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ในที่ที่มีเสียงมีกลิ่นอ่าอันนี้มีมาให้คุณหมอปลื้มเทสเลยอันนี้เอามาจากบ้านนะคะอ่า
ค่ะ โอ้โห พร็อพแน่นมากนะคะ อ่า
ดมแล้วรู้สึกยังไงอ่า
โอ้โห รู้สึกว่าอยากหายใจยาวๆเพื่อสูดมันเข้าไปค่ะ
อืม ใช่ ก็คือในป่าก็จะมีกลิ่น
อืม
เป็นกลิ่นของป่ากลิ่นของอโรมาที่เขา มิกซ์กันป่าแต่ละที่ก็จะมีกลิ่นโดยโดยเฉพาะตัวของเขา นั้นกลิ่นเหล่านี้เนี่ยก็เข้ามาทำงานกับเคมีในสมองของเราด้วย
อืม อ๋อซึ่งมันเป็นกลิ่นหอมแต่ว่าทำไมเรารู้สึกดีกว่าการดมน้ำหอมเนาะ
ใช่
เออ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ ก็คือตัวกลิ่นอโรมาพวกนี้ค่ะ ก็เข้าไปทำงานก็ทำให้เป็นตัวตอกย้ำในเรื่องของความผ่อนคลายและความสุขของเราได้ระดับหนึ่งด้วย การแค่การเข้าไปที่ที่แบบดินชื้นๆมีใบไม้ชื้นๆมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นได้เหมือนกัน
อืมไม่จำเป็นถึงขั้นจะต้องถอดรองเท้าตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น
อัน ใช่ใช่ การที่เราพาตัวเข้าไปตรงนี้อ่ะอันนี้คือบริบทโดยรอบ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ การที่เราผ่อนคลายแล้วเนี่ย เราก็จะทำให้มันจะทำให้เรานอนหลับได้ดี
อ๋อโอเคค่ะ
อ่า พอนอนหลับได้ดี สมองทำงานปกติ ฟังก์ชันร่างกายปกติ ภูมิต้านทานก็จะเพิ่มขึ้น
โอ้
อืมเราก็จะมันมันจะเชื่อมโยงไปสู่ศักยภาพอื่นๆในการดำเนินชีวิตของเราได้ด้วย
อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของภายในจิตใจอารมณ์แล้วถ้าสำหรับทางร่างกายอาป่ามีช่วยบ้างไหมคะ
อืม ใช่ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าพอภูมิต้านทานมันดี เราก็จะเราก็จะไม่ป่วยบ่อย ใช่ไหมคะการที่เรานอนหลับดี
อืม
ร่างกายเราก็จะได้รับการซ่อมแซมเราก็จะกระฉับกระเฉงใช่แล้วก็จะกระฉับกระเฉงทำงานแล้วก็จะเฟรชมีศักยภาพ
มันเป็นโดมิโนไปเลย อ๋อค่ะ อืมก็
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็หาได้ไม่ยากนะถ้าเราไม่ได้แบบอาป่าในอุดมคติจนเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวหนึ่งมันก็เชื่อมโยงมาค่ะว่าสำหรับกรณีของคนที่มีสภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อืม
ความดัน มีเบาหวาน
อืม
มันก็จะช่วยทำให้ตัวเขาเรียกอะไรอวัยวะที่ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ค่ะ มีประสิทธิภาพดีขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของคนที่มีสภาวะแบบความดันเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
เอ็น ซี ดี ต่างๆ ได้ด้วย
ดีมากเลยค่ะ
ใช่ แต่ยัง
แล้ว ค่ะ
อ่าแต่ยังไม่อยากเคลมถึงเรื่องของการลดน้ำหนัก
ว้า
จริงๆแล้วมันมีแต่เราเราจะไม่ใช้มันเป็นเครื่องมือตรงนี้
น่าสนใจ เดี๋ยวเราถ้ามีคนสนใจเยอะเดี๋ยวเราอาจจะเก็บไว้เผื่อแบบว่าเจาะ
<laughs> เจาะ เจาะลึกอีกที
อีกทีนึงให้เข้าใจแจ่มแจ้งนะคะ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาเราเข้าป่าแน่นอนเราต้องวางโทรศัพท์อยู่แล้ว
ใช่
อันนี้ดีมากถือเป็นการ social detox ไปในตัว
ใช่ค่ะใช่
ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคน
อ่า
มาลองก่อนลองอาบป่าหรือถ่ายเทประจุหรือพาตัวเองใกล้เข้าเข้าสู่กับสิ่งที่ใกล้เคียงธรรมชาติในทุกๆวัน
อืม อ่าทริคนิดนึงค่ะก็สำหรับคนที่จะเริ่มอาบป่ามันไม่ใช่แค่การที่เราพาตัวเองแล้วก็เข้าไปอยู่ในป่าแต่การแต่สิ่งสำคัญเลยที่ทุกครั้งที่เราพูดเสมอว่าเวลาที่เราจะอาบป่าหรือเข้าตัวเข้าไปอยู่ในธรรมชาติอะค่ะเปิดใจ
นะคะ อ๋อ
อ่าอันดับแรกคือเปิดใจและวางความคิดทั้งหมดลงพอเราเปิดใจและวางความคิดทั้งหมดลงปุ๊บผัสสะนะคะหรือภาษาที่เราเรียกว่าอายตนะหรือเซนส์
โอ้โห
อ่าทั้งหมดเลยเนี่ยตัวเดียวกัน
เซนอะเซน ค่ะ
ตามองเห็นสิ่งที่เห็นเราก็
อืม
คือถ้าตาตาเรามองไม่เห็นก็คือตาเรามัวแต่ไปหมกมุ่นอยู่กับความคิดเราก็จะมองไม่เห็นไม่เห็นนกไม่เห็นแสงสีเสียงนะคะหูเราก็จะได้ยินถ้าเราเปิดโดยโดยที่เราไม่หมกมุ่นอยู่กับความคิดความกังวลอะไรเลย ปล่อยตัวเองอะคือแบบทิ้งตัวหรือปล่อยจอยเลยค่ะเปิดเซนส์ทั้งหมดที่เรามีในชีวิตอะ
อืม
เปิดตาเปิดหูนะคะเปิดใจเปิดสัมผัส อ่าเปิดการดมกลิ่นนะคะก็มันจะพอเราเปิดเซนส์ทั้งหมดปุ๊บเราก็จะรับสิ่งที่ป่าเนี่ยมีให้เรา
อื ม
คลื่นพลังงานต่างๆกลิ่นอะไรอะไรเอ่ยพวกเนี้ยแล้วเขาจะเข้ามาเยียวยาของเรามาเติมเต็มเราตรงที่มันพร่องโดยโดยธรรมชาติหรือโดยอัตโนมัติของของเขาเองอืม
อืม อืม สุดยอดเลยค่ะ
ใช่
งั้นก็ คลิปนี้ก็อาจจะประมาณนี้
ใช่
เดี๋ยวถ้ามีใครสนใจอยากเจาะลึกในแง่มุมไหนๆเรื่องเรื่องที่พี่โอพูดมาเนี่ยน่าสนใจหลายแง่มุมเลยก็อาจจะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะเดี๋ยวเราอาจจะมาตอบหรืออาจจะมีคลิปงอกขึ้นมาอีกคลิปเกี่ยวกับการอาบป่านะคะ
อืม ใช่ หรือใครมีประเด็นเรื่องภูมิแพ้ทำยังไงไปอาบป่าอ่า
นี่ขายของไว้เต็มเลย <laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ